รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานเซลแมนจังหวัดเออเซลแมนจังหวัดเป็นยังไง
เออ
เขาจะซื้อขายแลกเปลี่ยน counter trade นะครับซื้อขายสินค้าเกษตรระหว่างจังหวัดกัน
ค่ะ
วางขายในห้างค้าส่งค้าปลีกขนาดใหญ่เน้นเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด ระบายสินค้าเกษตรห้าชนิดได้แก่ผลไม้ข้าวสารปศุสัตว์ประมงและก็สินค้าอื่นๆครับโดยระหว่างเปิดงานนะครับมียอดสั่งซื้อออนไลน์รวดเดียวเลยนะกว่า สองพันสามร้อย ล้านบาท
โอ้โห
โดยสามารถระบายลิ้นจี่นะฮะจากจังหวัดภาคเหนือห้าจังหวัดภาคเหนือได้
อืม
หนึ่งพันสามร้อย ตัน
มะม่วง
มะม่วงกว่า ห้าพัน ตันไปจุดจำหน่ายทั่วประเทศคาดว่าเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โฮ ค่ะ
รวดเดียวนะออนไลน์นะ สองพันสามร้อย ล้านบาทใช่ไหมฉะนั้นบอกว่าเกินเป้า
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ล้านบาทอย่างแน่นอนครับช่วยกันมีสตุ้งสตางค์อย่างน้อยก็ซื้อผลไม้กันนะฮะ
อืม เออ ดิฉันว่าผลไม้บ้านเราเนี่ยถือว่าดีนะ
โอ้สุดยอดที่สุดแล้ว
คือ ราคาไม่แพงด้วยแถมอร่อยอีกต่างหาก
ครับ
ครับ
ลองไปอยู่ต่างประเทศดิโอ้โฮ
ฮะ
จะกินทีเนี่ยแพง
อา
มังคุดซื้อโลหนึ่งถุงเบ้อเร่อเลยนะ
ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยลูกละห้าสิบหกสิบบาทนะเออ
เออเฮ้ยเกิดเป็นคนไทยโชคดีอย่างงี้แหละ
นะฮะ โชคดีแล้วครับ
ค่ะ